สวัสดีค่ะคุณเป้ KRK Property ค่ะ วันนี้จะพามาเปิดโครงการทำเลทองค่ะทุกคนนี่จะเป็นสระว่ายน้ำสไตล์รีสอร์ทโอ้โหเหมือนอยู่ในรีสอร์ทนะคะแต่ว่านี่เป็นคอนโดที่ลูกค้าสามารถซื้อลงทุนหรือว่าซื้ออยู่เองได้เลยนะคะนี่ค่ะ จะพามาดูโครงการใหญ่มากนะคะนี่เขาก็สามารถว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำตรงนี้ได้เลยนี่ค่ะ สวยงามนะคะว่ายน้ำตรงนี้ได้สระกว้างมากนะคะถึงถึงนู่นเลยนะคะแล้วก็นั่งนั่งตรงตรงเกาะตรงนั้นก็ได้นะคะเกาะตรงนั้นก็ได้แล้วขึ้นไปไปว่ายน้ำข้างบนไปสระเด็กก็ได้นะคะนี่ค่ะสวยงามนะคะสระว่ายน้ำใหญ่สีเขียวสวยงาม แล้วก็มีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำมี co-working space นะคะเอ่อใครที่ต้องการแบบว่าซื้อลงทุนหรือว่าอยู่เองนะ คุ้มสุดๆเลย ราคาจับต้องได้นะคะ เริ่มต้นแค่หลักสองเริ่มต้นแค่หลักสองทุกคน แล้วก็ได้ครบจบแบบนี้ แล้วสระว่ายน้ำแบบใหญ่มากนะคะ แล้วก็ตึกแบบโอ้โหแบบนี้นะคะ เป็นสีเทาโมเดิร์นนะคะนี่ค่ะ เห็นว่าทุกทุกห้องอ่ะ ตอนนี้เข้าอยู่กันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้มีจำนวนจำกัดแล้วนะคะ ใครสนใจซื้อลงทุนหรือว่าซื้ออยู่เองพลาดไม่ได้เลย อยู่ใกล้สนามบินดอนเมือง อยู่ใกล้ บี ที เอส แค่เจ็ดร้อยเมตร ลูกค้าสามารถเดินหรือว่านั่งวินก็ได้นะคะ ใกล้มากๆ แล้วก็อยู่ใกล้โรบินสัน อยู่ใกล้เซ็นทรัลนะคะ ทุกอย่างนะคะ อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะนี่ค่ะก็นั่งตรงนี้ก็ได้มี Wi-Fi โซนอะไรด้วยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเป็นพวกสวนพวกอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เป็นสวน แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมี ออกกำลังกายแล้วก็แบบว่าตรงนี้นะคะจะเต็มกว้างใหญ่มากนะคะ สามารถเล่นได้หลายคนเลยนะ หรือไม่ก็จะมีสระว่ายน้ำตรงนั้นก็แบบก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ เหมือนซื้อรีสอร์ทของตัวเองใครสนใจทักมาด่วนนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ